เอาละครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Channel Natapongz TV นะครับ และอันนี้ก็คือเกม Sonic and the Black Knight นั่นเอง มา อันนี้ part ที่ 5 แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ cast มานานมาก เรามารีบๆเล่นกันดีกว่านะ ก็เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ cast แต่ก็มาเล่นกันเลย ด่าน Crystal Cave นั่นเอง ไป ให้ไปถึง goal ให้ได้ครับ มาครับ ปุ่มคืออะไรครับ ผมลืมแล้วฮะ <laughs> มาครับ โอ้ เย่ มา
あの子が言ってたのは
โอ้
この先だよな。
เด็กคนนั้นบอกว่าให้ไปถึง area ข้างหน้าหรือเปล่านะ โอ้ เหมือนว่า มังกรอ่ะ มันผ่านมาทางนี้เหรอ เอา คือผมลืมเนื้อเรื่องไปแล้วอะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานอะ
触るも危険って感じだな。
ตี อ้าว เฮ้ย ลงข้างล่างเฉยเลย อ้าว โดนหนามอีก โอ้ ไปครับ ไป ไปต่อ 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 ตี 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 เป็น combo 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 คือจำได้ว่ารอบที่แล้วเราไปเจอ Lady of the Lake นะครับ แต่ว่าลืมแล้วว่ามันเป็นยังไงกันแน่ เฮ้ย ระวัง ลูกธนูไว้ดีๆ ให้ป้องกันตัวเอง แต่เรารีบตีมันดีกว่าครับ อ้าว แล้วอันนี้ทำไงอ่ะ อ๋อ กระโดด แล้วไงอ่ะ อ๋อ ให้กดปุ่ม A ซึ่งผมลืมแล้วว่าปุ่ม A คือปุ่มอะไร อ๋อ ปุ่ม A อ๋อ ปุ่ม A คือกระโดด โอเค อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวดิ A A โอเค ขึ้นมาแล้ว ไป กระโดด โอ้ โอ้ ด่านมัน แหม
この鍾乳石を使わせてもらおうぜ。
มีค้างคาวอะไรมาด้วยเนี่ยฮะ อันนี้เรารีบฆ่ามันครับ ยา โอเค เกือบแล้ว รีบตี รีบตี แล้วรีบไปดีกว่าครับ
登ってきたんじゃないか。
โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่แล้วไง ตีครับ ตี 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 sonic วิ่ง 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 วิ่ง
Yes! まさかさ。
คือบทพูดทำไมเขาเอามาตอน <laughs> ผมกำลังวิ่งเนี่ยครับ ผมอ่านไม่ทัน ผมกำลังวิ่ง ไปกันเถอะดาบคาลิเบิร์น มา เอาเฮ้ย มันให้เราขึ้นยังไงเนี่ย เอา กระโดดครับ กระโดด กระโดดดิ กระโดด กระโดด เอ้า กระโดดไงอ่ะ ไม่เห็นกระโดดขึ้นได้เลย เอ้า กระโดดไงอะ เอ้า กระโดดไงครับ ให้เราไปไหน เออ แล้วเราจะไปไงอะ ไปไงอะ ไปไงวะ เอ้า เดี๋ยวนะครับ ผมงงครับ ผมจะไปต่อไงครับเนี่ย เสียเวลามากเลยตอนนี้ กระโดดไป คือก็ไม่สามารถปีนได้ เอ้า เฮ้ย ทำไงอะ กระโดด กระโดด อ๋อ อ๋อ โอ้โห ต้องกระโดดงี้เหรอเนี่ย โอ้โห อย่างยาก ตี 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 ไป โอ้ มาแล้ว ไป วิ่ง แหวบ เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว ตีมันซะ ตี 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 ตีมัน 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 ทำไมมันเหมือนวิ่งวน เหมือนเราวิ่งวนเรื่อยๆเลยครับ ตี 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 วิ่งโดนจับ แหม จับเราทำไมล่ะฮะ ไป วิ่ง ตี วิ่ง โอ้โห วิ่งขึ้นไป คือจาก part ที่แล้วที่เราไปหา Lady of the Lake เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาให้เรามาหาอะไรผมลืมแล้ว ตี ตี ตีเรื่อยๆ ถึงประตูไปถึงเส้นชัยเรียบร้อยครับ เป็นยังไงบ้าง เราเสียเวลากับการกระโดดตรงนั้นไปมากเกินแล้ว <laughs> ได้อยู่3ดาว บ้าไปแล้วได้3ดาวเนี่ยนะ ไหนครับ โอ้ ได้แกลเลอรี่กับ Crystal Cave ได้ mission ใหม่นั่นเอง ไหน อันนี้เขามีอะไร มี ID point ให้ 27 อ๋อ เราสามารถ identify all ได้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มันก็ไม่รู้ว่าเป็นไอเทมอะไร ไปเอาไว้ใช้อะไรได้หรือเปล่านะ แต่ผมว่าในอนาคตอาจจะได้ใช้เป็นแบบตีอาวุธเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ก็ไปต่อกันเลย โอ้ยรถ <laughs> เสียงรถมานะครับ ขออภัย ก็มีด่านใหม่ครับ ให้ rescue townspeople อีกแล้วครับ ก็คือการที่เราต้องไปช่วยคนนะครับ มา มีเนื้อเรื่องไหม ผมจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วอะ ไม่มีด้วยฮะ มาฮะ มา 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 กระโดดไป โอ้ ตรงนั้นมันมีแสงโผล่มานะ อ้าว มา ตี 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 ตีมัน อ๋อ เราต้องพุ่งเข้าหาแสงนะฮะ เดี๋ยวก่อนครับ ใจเย็นครับ ไอตัวนี้เราจะต้องฆ่ามันก่อน ปั๊บ โอเค โอเค มาเราช่วยคนครับ ช่วยคน เอา อ๋อ ช่วยแล้ว อ๋อ นี่คือช่วยแล้วใช่ไหม ไปต่อเลย ไปต่อเลย เร็วเร็วเร็วอุ้ย มี หินย้อยตกลงมาหาเราอย่างนี้ก็ได้เหรอครับเนี่ย โอ้โห มันซุ่มดักเรา ตี ตี ตีรัวๆครับ อย่าพึ่งฟันเรา เราฟันก่อน เอ้า ไปครับ ไปฮะ เอ้า ไปฮะ ตี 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 ตีดิ เออ ตี นั่นแหละ มาครับ เราต้องเข้าหาแสงนั้นครับ มาครับ เข้าแสง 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 แหวบ แล้วไงอ่ะ แล้วไงครับ เราเข้าแสงแล้วเราได้อะไรบ้าง ก็ไม่ได้อะไรนี่หว่า ตี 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 อ๋อ เดี๋ยวนะ มันจะต้อง มันต้องทำอย่างนี้ก่อนครับ คือเราต้องตีพวกนี้ให้ได้ก่อน โอ้ย โดนตีอ่ะ ตีพวกมันก่อน แล้ววิ่งไปข้างหน้าครับ แล้วตีอันนี้ ตีอันนี้ครับ ตีอันนี้ ตีอันนี้ แปะ ตี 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 เฮ้ย ทำไมตีไม่ได้อ่ะ หรือว่าต้องเปิดกล่อง โอ้ ได้อะไรไม่รู้ แล้วไงอ่ะ <laughs> แล้วไงครับ ผมงงครับ งงด่านมากครับ งงด่านครับ เอ้า งงอ่ะ เอ้า เออ อันนี้คืองงมากเลยนะครับเนี่ย ขอคลายความสงสัยนิดนึง คือมันเป็นยังไงกันแน่ครับ ไอ้คริสตัลอันนี้เนี่ย ฮะ แล้วทำไงอ่ะ ตีก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมวิ่งไปต่อกันเลยแล้วกันครับ
すでに探した場所に
มา
見落としがあるかもしれん。根気よく探すのだ。
นายอาจจะ เห็นอะไรเยอะแยะแล้วนะ แต่ว่านายอาจจะมองข้ามอะไรบางอย่างไปก็ได้ คือมันหมายความว่าอะไร ผมไม่เข้าใจ ผมว่ามันต้องเกี่ยวกับไอ้แสงนั่นแน่เลยครับ ไอ้แสงขาวๆ ไอ้นี่อะไรน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย เอ้า ตีก็ไม่ได้ What ตีสีน้ำเงินนี้ก็ไม่ได้เหรอ ไหนดูซิ ได้อะไร ได้เพชร What ไหนครับ เราต้องวิ่งเข้าหาแสงนี่ครับ นี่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 หาแสงนี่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 แหละ นี่แหละ ตีกล่อง ตีกล่อง นั่นแหละครับ ยิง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  นี่ ได้แล้วฮะ มาครับช่วยคนเรียบร้อยเป็นคนที่2แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาไอ้แสงสีขาวเนี่ยครับ แบบนี้แหละ ซึ่งเราต้องตีกล่องก่อนไม่ใช่เหรอ มันถึงจะตกได้ แต่กล่องนี้มันไม่พังไงครับ ซึ่งเราควรทำไงดี เอ้า เอ้า ทำไงอ่ะ อันนี้คือให้เขย่าจอยแล้วยังไงครับ เขย่าจอยแล้วก็ไม่ช่วยอะไร เอ้า เขย่าจอยแล้วไงเนี่ย ไม่รู้มันครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้แล้วไงอ่ะ ยืนแล้วตีได้ไหมเนี่ย ก็ตีไม่ได้ เอ๊ะ ยังไง ไป วิ่งไป วิ่งไป หา ช่วยคนต่อไปแล้วกันครับ ฝั่งขวา นี่แหละ นี่แหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละ มั่นใจว่าต้องใช้ได้
ブラック鬼人は光に弱いぞ。
เดินอย่างนี้ครับนี่
近くの光を集められればな。
อ้อมอ้อมอ้อม อ้อมอ้อมเข้ามา เอ้า ทำไงเนี่ย ตี มา ตี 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 ถอยมา โอเค ช่วยคนต่อไป เอ้า มันต้องกดปุ่มอะไร หรือว่ามันจะให้เรายิงแสงเลื่อนได้ ผมต้องไปตั้งปุ่มใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย What งง งงเลยครับ เดี๋ยวเอาไว้ <laughs> ผม save state ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตั้งปุ่มใหม่แป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะกลับมาครับ โอเคครับ ก็ผมตั้ง ค่า Wiimote มาเรียบร้อยแล้วครับ ให้มันมีปุ่มที่สามารถ เลือกทิศทางเลเซอร์ได้นะ ซึ่งก็ต่อจากเมื่อกี้กันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปต่อเนี่ย ผมขอเล่าเนื้อเรื่องย้อนกลับไปทวนความจำสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นมานาน แล้วก็ลืมเนื้อเรื่องไปพอสมควรครับ ก็คือตอนแรกเนี่ย ที่ Merlina มันอัญเชิญ sonic มาเนี่ย ก็คือว่ามันกษัตริย์อาเธอร์ของอาณาจักรเนี่ยนะครับ มันชื่อว่ากษัตริย์อาเธอร์นะ ซึ่งก็คือ ไม่เชิงล้อเลียนนะครับ แต่ว่าแบบเอาเนื้อเรื่องของเรื่องอัศวินโตกลมของอังกฤษเนี่ยมาทำเป็นเวอร์ชั่นของ sonic ประมาณนั้นนะครับ ก็ อาเธอร์เนี่ยถูกปกครองด้วยมนต์ดำนะครับ ก็แบบหลงในพลังที่เป็นเวทมนต์ดำก็แบบ เรียกว่าไงดี พอหลงในมนต์ดำก็แบบจะปกครองอาณาจักรอย่างเงี้ยนะครับ ให้หมดก็ ถ้าเกิด ปล่อยอาเธอร์ไปเนี่ยก็จะไม่ดีแน่ก็เลยเรียก Sonic มานะครับ ซึ่ง Sonic เนี่ยพอในเรื่องเป็นเวอร์ชั่นอัศวินโต๊ะกลมก็ชื่อเนฟนะครับอย่างที่ไอ้ดาบคาลิเบิร์นมันเรียกเรานะครับว่าเนฟ ดาบคาลิเบิร์นคืออะไร ดาบคาลิเบิร์นก็คือดาบที่จะ พาเราช่วยไป ฆ่ากษัตริย์อาเธอร์ให้นะครับแบบ กู้เมืองนี้คืนมานะครับจากเวทมนต์ดำซึ่งเวทมนต์ดำเนี่ยมันเกิดจากการที่ Lady of the Lake ครับ Lady of the Lake เนี่ยไปให้ พลังศักดิ์สิทธิ์กับกษัตริย์อาเธอร์แต่มันกลายเป็นมนต์ดำขึ้นมานะครับ ซึ่ง เนื้อเรื่องของเราเนี่ยก็ต้องไปตามหา Lady of the Lake ด้วย แต่ว่า ก่อนหน้านั้นนะครับ ไอ้ดาบ <laughs> ที่เราไปหามานะครับ ที่เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ชื่อคาลิเบิร์นเนี่ย มันก็กลับทู่ซะก่อน เราก็เลยต้องไปหา Blacksmith ก็คือช่างตีดาบ ซึ่งในเรื่องนี้ก็คือเทลนะครับ ที่เราไปเจอมาที่น่ารักมากตัวสีเหลือง เป็นเทลนะครับ ซึ่ง พอเราตีดาบให้มันคมกลับมาเสร็จแล้ว เราก็จะไปหา Lady of the Lake ปรากฏว่าไปเจอไอ้ Shadow นะครับในเกมนี้ ซึ่ง Shadow เนี่ย ไอ้เวอร์ชั่นของอัศวินโต๊ะกลมในเกมนี้เรียกตัว Shadow ว่า Lancelot นะครับ ซึ่งเป็นนักดาบที่มีความเร็วมากที่สุด แล้วก็สนิทใกล้ชิดกับ King Arthur มากที่สุดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอเราไปเจอ Lady of the Lake แล้วเนี่ย Lady of the Lake ก็ให้ 3 ภารกิจของเราเพื่อทดสอบว่าเราเป็นนักดาบที่ดีพอที่จะแบบไปสู้กับ King Arthur ได้นะครับ ซึ่งก็คือ ภารกิจแรกเนี่ยต้องให้เราไปปลดปล่อยผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือซึ่งอยู่ในเหมือง ซึ่งก็คือในเหมืองนี้เนี่ยแหละครับ เหมืองที่เรา กำลังมายิงเลเซอร์เพื่อ ช่วยคนนะครับ แล้วก็2เนี่ยก็คือ ให้ ทำความปรารถนาของคนให้เป็นจริงนะครับที่แบบให้ห่วงมุมซ้ายบนของเราไปให้นะครับ ก็จะแบบ ทำให้เราช่วยคนคนนั้นได้ทำให้จิตใจเขากลับมาดี แล้วก็ข้อที่ 3 คือไป กำจัดลูกสมุนของกษัตริย์อาเธอร์ที่อยู่ในเหมืองนี้นั่นเองนะครับ เป็น 3 ภารกิจที่เอาไว้ทดสอบเราว่ามีคุณสมบัติมากพอเพื่อที่จะฆ่าคิงอาเธอร์นะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยมีอีกอย่างซ่อนอยู่นะครับ ก็คือว่า คือ ไอ้นิโมเอะเนี่ยเป็นชื่อของLady of the Lake ตามในเรื่องของกษัตริย์อาเธอร์เลยนะครับ ซึ่งในเวอร์ชั่นของ Sonic ตัวใน Sonic ที่แสดงเป็นตัวนั้นก็คือเอมมี่นะครับ เป็นตัวสีชมพูนะที่เห็นไปใน part ก่อนๆนี่แหละลืมไปแล้วว่า part ไหนนะครับ แล้วก็มีอัศวินอีกตัวหนึ่งในนี้ที่เป็น ชื่อว่า เพอร์ซิวัลนะครับ ตามเรื่องของกษัตริย์อาเธอร์และอัศวินโต๊ะกลม ตัวนี้ชื่อเพอร์ซิวัลซึ่งในเกมนี้ก็จะเป็นตัว สีม่วงๆที่ชื่อว่าเบลสนะครับ ก็ขอบคุณคนที่คอมเมนต์มามากเลยนะครับ ว่าตัวละครนั้นชื่อว่าเบลสก็โอเคครับ จำได้แล้ว เราก็มาต่อกันเลยดีกว่าเนฟเนี่ยแปลว่าแบบคนเลวคนทรยศคนอะไรแย่ๆอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง ทำไมเราถึงได้ชื่อนี้ เพราะว่าเราเนี่ยถึงแม้กษัตริย์อาเธอร์เนี่ยจะมีมนต์ดำแต่เราจะไปฆ่ากษัตริย์เนี่ยก็คือเป็นบุคคลที่แย่ <laughs> ก็คือเป็นผู้ที่จะได้รับการขนานนามว่าฆ่ากษัตริย์ของอาณาจักรไปนะครับ แต่ว่ายังไงเราก็ทำเพื่อช่วยอาณาจักรนี้นะ เราก็ไปต่อกันเลยเนฟ sonic ชุบ นี่ครับนี่เราสามารถยิงอย่างนี้ได้ เอาเฮ้ยยิงให้โดนดิ <laughs> ควบคุมยังไม่เป็นเลยโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่เรียบร้อยครับ3คนแล้วนะครับมาทางซ้ายครับวิ่งไป เฮ้ยอะไรเราฆ่าให้หมดเลย ฆ่าให้หมดโอ้ยโดนตีซะเองเนี่ยนะ มาเอาฆ่าไปมาครับยิงเลเซอร์ไปอันที่4เรียบร้อยครับก็ ใครที่ดูเกมนี้แล้วชอบก็อย่าเอ้า เมื่อกี้หีบหลอกครับโอ้โห เจอหีบหลอกเข้าไปมาอีกรอบอีกรอบ ใครที่ดูเกมนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะครับแต่ยังอุตส่าห์อยากเล่นไงมันก็รีแลกซ์ดี ตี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 พวกนี้ไปโอเคครับทะลุมา เก็บห่วงเพิ่ม
こんなところで地震かよ。地盤が脆そうだから危ないぜ。
มาตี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 ไป combo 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 ทำลายทำลายฆ่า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 ให้หมด ไปไปไป swing kick เอาเฮ้ยไปไหนแล้ว เอาตีได้ตีได้ฮะตีได้ตีได้ มาแล้วครับมา นี่แหละครับอันนี้เราต้องตีมัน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  ตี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 โอเคครับตีอันนี้ด้วยนี่ตีอันนี้ด้วยนะโอเค นี่ก็ช่วยคนมาได้อีกคนนึงแล้วนะครับ มาอันนี้เจอกับ ตัวที่เยอะแยะมากมายเราพุ่งตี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 เป็นไงล่ะ อุ้ยโดนยิงโอ้โหลด20บ้าไปแล้ว ตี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 ให้โดนดิเฮ้ยตีให้มันโดนหน่อยโอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ยตีให้มันโดนหน่อยโอ้ยโดนยิง เฮ้ยมันควบคุมยากอะไรขนาดนั้นเนี่ยตีดิ มาตีตี ตีดิตีตีตีโอเคได้แล้วมา เราก็แค่เข้าไอ้ไฟตรงนี้ครับ ยิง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 เลเซอร์เรียบร้อย ผ่านไปแล้วนะครับ ก็สำหรับ ภารกิจการช่วยเหลือคนในเมือง โอ้โห ได้2ดาว 2 ดาวเลยเหรอ อย่างแย่ เราก็ได้ผู้ติดตามมามากขึ้นแล้วนะครับ ก็ได้ mission ใหม่เพิ่มขึ้นมา ได้ของใหม่คือ Rock Salt นั่นเอง ก็ ผ่านไป อันนี้เป็นด่านต่อไปแล้วนะครับ เป็นด่าน Rampage นะครับ <laughs> ให้ฆ่าศัตรู 50 ตัวนะ ซึ่งเอาเป็นว่าไว้ part หน้าแล้วกันครับ part นี้คือผมไม่ได้เล่นมานานนะ เดี๋ยวผมต้องไปทวนความจำต้องไปย้อนดู part ที่แล้วอะไรบ้างนะครับ เพื่อแบบให้ part ต่อๆไปเนี่ยผมจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องมัน แล้วก็เอามาพากย์ให้เข้าใจให้ได้นะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ช่วยคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าทุกคนชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้ยังไง ชอบเกมนี้ไหม จะให้ผม cast อะไรต่อบ้าง ก็ คอมเมนต์กันได้ครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยล่ะ